ขอบคุณสิบสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆปวดขามันเป็นหวัดอันนี้อยู่จังหวัดไหนโอ้อยู่จังหวัดอุดรตอนนี้อยู่กรุงเทพบ่ได้อยู่อุดรเนาะตอนนี้มาทำงานเป็นแม่บ้านเขาอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพตอนนี้บ่ได้อยู่อุดรเนาะสุนิสาแก่นแก้วสวัสดีค่ะคุณคุณสุนิสาแก่นแก้วขอบคุณหลายๆเด้อคุณสุนิสาแก่นแก้วขอบคุณเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเลยขอบคุณหลายๆมาทักทายโอ้ยโอ้ประเด็นอยู่ภาคอีสานตัวอยู่ภาคอีสานประเด็นอยู่จังหวัดอุดรอยู่ภาคอีสานจังหวัดอุดรอยู่ภาคอีสานแต่ว่าตอนนี้ประเด็นยังมาทำงานอยู่กรุงเทพมาเป็นแม่บ้านเขาอยู่กรุงเทพประเด็นมาอยู่นำมันเขาเจ้ายี่สิบกว่าปีแล้วล่ะมาอยู่เลี้ยงลูกให้เขาเจ้ายี่สิบกว่าปีแล้วพี่น้องมาทำงานทำการอยู่กรุงเทพจนเฒ่าแล้วล่ะเดือนก็หกสิบกว่าแล้วยังบ่ทันได้ปลดเกษียณนะขอบ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายโอ้ยคันหลังยุงกัดมือเกาบ่ถึงยุงหลายหลายบ่ได้มียามาฆ่ายุงเอามาอากาศมันร้อนแล้วยุงก็หลายแหมขอบคุณหลายๆเด้อคุณสุนิสาแก่นแก้วคุณอิหยังน่ะสวัสดีครับอิหยังน้อบัดนี้เนาะประเด็นคืออ่านชื่อบ่ออกนำเนาะคุณเอ็ดติอืมอ่านวางเลยล่ะพี่น้องคืออ่านบ่ออกเดี๋ยวประเด็นเขียนไว้ก่อนประเด็นเขียนอ่านภาษาอังกฤษออกเป็นบางคำเด้อพี่น้องห่าลางอันบ่หาแต่สะกดบ่หาตั้งแต่ไปแปล Google ประเด็นก็อ่านได้บางคำประเด็นก็อ่านบ่ได้ <coughs> เดี๋ยวประเด็นเขียนไว้ก่อนไปไปถามน้อง U A N G Y A I I O สวัสดีค่ะ ไม่โอมาใหม่ มาใหม่อืมมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะมาใหม่ มาใหม่ มาใหม่ โอ้เพิ่นยังบ่ทันได้อั่นเพิ่นบ่มีอันนั้นตอนมีวิดีโออยู่อันเดียวหนึ่งตอนนี้ อืม มีอยู่อันเดียวหนึ่งบัดนี้ มีอยู่อันเดียวมาอืม เข้าร่วมแต่วันที่สามมิถุนาสองศูนย์หนึ่งสามตอนนี้เท่าใดแล้วล่ะสองศูนย์หนึ่งสามตอนนี้มัน ตอนนี้เท่าใดเนาะบัดนี้เนาะยี่สิบสามติยี่สิบสามเนาะตอนนี้ยี่สิบสามบ่โอ้ยี่สิบห้าบัดนี้ลืมเข้า ตอนนี้ยี่สิบห้าแล้วพี่น้องเอ้ยประเด็นก็ขี้ลืมขี้ลืมตอนนี้ยี่สิบห้าแล้วบัดได้แท้บัดได้แท้บัดนี้ยี่สิบห้าแล้วโอ้ยขี้ลืมคักขี้ลืมเนี่ยพี่น้องเอ้ยประเด็นขี้ลืมขี้ลืม <coughs> โอ้คุณสุภักดิ์เขียนเพิ่นไว้เพิ่นอันนี้อ่านว่าสุภักดิ์ติสุภักดิ์สวัสดีค่ะ